สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้ดองกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะเพื่อนๆ เริ่มจากนำหน่อไม้ดองมาต้มในน้ำสะอาดก่อนนะเพื่อนๆ เราจะต้มให้เขาสุกก่อนนะเพื่อนๆ ช่วงที่ต้มหน่อไม้เราก็จะไปตำพริกแกงกันก่อนนะเพื่อนๆ เริ่มจากใส่เกลือลงไปในครกนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีขมิ้นนะเพื่อนๆ ก็จะมีพริกแห้งด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีตะไคร้นะเพื่อนๆ ตะไคร้นี่เราจะหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยโขลกนะเพื่อนๆ ตัดเป็นชิ้นพอดีพอดีนะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกให้ทุกอย่างเขาละเอียดนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะตัวตะไคร้นะเพื่อนๆ เมื่อตะไคร้เขาละเอียดดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่กะปินะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นปลาร้านะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆ ให้ปลาร้าเขาแหลกก่อนนะเพื่อนๆ พอปลาร้าเขาแหลกก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆ ช่วงเวลาที่เราตำพริกแกงก็ทำให้หน่อไม้ของเราสุกแล้วพอดีนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เอาพริกแกงของเรามาใส่ในกระทะได้เลยนะเพื่อนๆ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ต้มต่อไปนะเพื่อนๆ ให้น้ำเขาเดือดอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงชูรสนะเพื่อนๆ แล้วก็ผงปรุงรสด้วยนะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะใส่เนื้อปลาดุกหั่นชิ้นลงไปนะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ได้หั่นไว้แล้วนะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วยังไม่ต้องคนนะเพื่อนๆ เราก็รอจนน้ำเดือด สักสิบนาทีเพื่อนๆ ให้เนื้อปลาเขาสุกนะเพื่อนๆ เมื่อเนื้อปลาสุกดีแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ตักใส่ชามได้เลยนะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ดองก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ อือหือ กลมกล่อมมากเลยเพื่อนๆ เขาจะมีกลิ่นหอมของใบโหระพานะเพื่อนๆ แล้วก็รสหวานของเนื้อปลานะเพื่อนๆ คือกลมกล่อมมากเลยเพื่อนๆ อือหือ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ ลองเนื้อปลาดู อือหือ เนื้อปลาก็นุ่มกำลังดีเลยนะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะเพื่อนๆ